โควิด มันน่ากลัวเลยอยากไปกักตัวอยู่ห้องอายได้บ่
สวัสดีครับ ผมนายพวิทย์คำเต็ม
ผมนายธีรยุทธ์ วิวมา
ผมนายณพงษ์ พันเตี้ยวงศ์
โครงงานอาชีพ MASK SHIELD กันหยิ่งครับ ที่มานะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ จึงจำเป็นต้องสวม mask shield หรือ face shield อยู่เสมอนะครับ โดยทีมโครงงานของเรานะครับ ประสบปัญหาในการใส่ face shield และแมสนะครับ ก็คือการสวม face shield นะครับ จะทำให้เกิดการวิงเวียนศีรษะครับ ส่วนการใส่แมสนะครับ ก็จะไม่เห็นหน้า ไม่เห็นอากัปกิริยาของผู้พูดเวลาสนทนากันนะครับ โดยทีมคณะผู้จัดทำนะครับ จึงเกิดไอเดียทำ mask shield กันหยิ่งนี้ขึ้นมาครับ
โครงงานของเรานะครับ มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อออกแบบอุปกรณ์ที่สามารถป้องกันการกระจาย การ ของสารคัดหลั่งในการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ 2. เพื่อศึกษาการพึงพอใจของผู้ใช้ mask shield ครับ ตัวแปรต้นนะครับ การ ตัวแปรต้นของเรานะครับ คือการออกแบบ face shield ตัวแปรตามนะครับ คือความพอใจในการใช้ของผู้ใช้นะครับ ตัวแปรควบคุมคือวัสดุที่ใช้ครับ
ขั้นตอนและวิธีการทำโครงงานนะครับ1นะครับ เรานะครับ ตัดพลาสติกใสนะครับ ให้เป็นรูป แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้เข็มนะครับในการเย็บมันติดด้วยกันนะครับ จากนั้นจะได้รูปแบบแบบนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็นำแมสที่สำเร็จแล้วนะครับ ไปใส่นะครับสายเพื่อคล้องกับหัวเรานะครับ ผลการดำเนินงานของเรานะครับ ในการทำโครงงานครั้งนี้นะครับ ทางเราได้ ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ โดยกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับ เป็นนักเรียนชั้นม.5/1 จำนวน 38 คนนะครับ ให้ผลตอบรับของพวกเรานะครับเป็นอย่างดีนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงที่เรา ใช้ในการทำโครงงานครั้งนี้นะครับ 1. ความรู้ ต้องรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ ป้องกันโรคนะครับ รู้วิธีการทำนะครับ รู้ข่าวสารโรคระบาด และแนวทางการป้องกันนะครับ คุณธรรมของเรานะครับทำงานให้สมบูรณ์แบบโดยไม่คดโกงนะครับทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ความพอประมาณนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีราคาถูกนะครับ หาได้ง่าย มีเหตุมีผล สามารถช่วยป้องกันหรือบรรเทาโรคระบาดในช่วงนี้ได้นะครับ สามารถมีอุปกรณ์ในการป้องกันโรคได้ในราคาถูกนะครับ ในช่วงที่มีการโรคระบาดหนักๆนะครับ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ จัดเตรียมวัตถุอุปกรณ์สำรองไว้นะครับ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ สมดุลและ พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงแบบ4มิตินะครับ1นะครับด้านวัตถุสามารถ ลดรายจ่ายนะครับราคาถูกลงป้องกันเชื้อโรคได้และใช้ได้จริงนะครับด้านสังคมนะครับลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับและป้องกันเวลาอยู่ร่วมกันนะครับสามารถนำความรู้ในการทำชิ้นงานครั้งนี้นะครับไปเผยแพร่สู่ชุมชนได้นะครับด้านวัฒนธรรมนะครับตระหนักถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างปลอดภัยนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับสามารถใช้ซ้ำได้นะครับและยังสามารถลดการแพร่เชื้อ ระบาดนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ
และท้ายที่สุดนี้นะครับ ทีมคณะจัดทำโครงงานนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ทิพนาถ เสกแสนโมและอาจารย์แจนนะครับ สุธิดาทับจาที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะครับ ทางคณะผู้จัดทำขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ใส่แมสแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ เวลาเราคุยกับใครก็เห็นหน้าเขาชัดเจนเหมือนไม่มีอะไรมาปิดบังแล้วก็หายใจสะดวกไม่อึดอัดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ แมสแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบสบายค่ะแบบหายใจสะดวกค่ะแบบมองหน้ากันชัดยิ่งขึ้นแบบรู้สึกไม่อึดอัดดีมากๆเลยอะ
ครับขอบคุณชิลแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับรู้สึก
พูดดังๆหน่อย
อากาศก็ถ่ายเทดีครับแล้วก็เห็นหน้าฝ่ายตรงข้ามได้ชัดเจนครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ MASK SHIELD แล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบใช้งานดีครับผมดีแบบหายใจสะดวกขึ้นครับแบบไม่เกิดฝ้าอะไรครับหายใจแบบ โอเคครับโล่งครับ
ครับขอบคุณครับใส่แมสแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ หายใจสะดวกไม่หนักหน้ามากครับ
ครับครับมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับคิดไม่ออก
ครับครับขอบคุณครับ